สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ I am Ekka Channel นะครับ วันนี้วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้มีข่าวอะไรบ้าง ติดตามชมกันได้เลยครับ ผู้ปกครองแจ้งความลูกถูกพี่เลี้ยงสารสาสน์ทำร้ายนาน สาม วันจนหวาดผวานะครับ อ่ะ เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งห้อง เอ ครับ ของโรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์ครับ เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.ชัยพฤกษ์ครับ หลังพบ ลูกมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงโดยมีการ โดยมีอาการหวาดกลัวครับ และทำร้ายทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวจึงไปขอตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดที่โรงเรียน และก็พบว่า ลูกของคนที่ถูกพี่เลี้ยงชื่อกิฟทำร้ายร่างกายเนี่ยถึงสามวันติดต่อกันเนี่ยในระหว่างที่ ในในในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยโดยทางด้านผู้ปกครองเปิดเผยว่า ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับลูกชายมีพฤติกรรมที่ เปลี่ยนไปนะครับจากเดิมที่เป็นเด็กร่าเริงกลับมามีอาการหวาดผวาโดยเฉพาะเวลาที่ ตนและสามีแกล้งจะทำโทษครับหรือจะโอบกอดเนี่ยลูกชายจะสะดุ้งและเอามาและเอามือขึ้นมาป้องกันตัวเองลักษณะแบบว่าแบบกาดอะไรประมาณอย่างนั้นนะนะ ก็ เอ่อมีการทำร้ายคนอื่นกลับในลักษณะที่ใช้แบบกำปั้นทุบด้วยนะครับผมซึ่งซึ่งจากเดิมเนี่ยที่ไม่เคยมีพฤติกรรมก้าวร้าวแบบนี้เลย จึงได้ขอให้ตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดภายในห้องเรียนในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนครับเห็นว่า ลูกชายพยายามวิ่งหนีพี่เลี้ยงชื่อกิฟทันทีขณะที่เล่นอยู่กับเพื่อนครับจึงแปลกใจว่าทำไมลูก ถึงจกตกใจกลัวพี่เลี้ยงกิฟคนนี้นะครับจึงได้ย้อนไปดูวันอื่นๆจนพบว่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาครับช่วง เก้าโมงเช้าครับลูกชายถูกพี่เลี้ยงกิฟ ตีที่แขนสองครั้งนะครับและใช้สิ่งของบางอย่างคล้ายดินสอครับจิ้มไปที่แขนนะครับจากนั้นช่วงบ่ายก็เดินมายืนข้างลูกชายครับพร้อมใช้กำปั้นทุบ ไปที่หลังตามภาพนะครับผมนะ และยังพบอีกว่าในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลากันยายนช่วงบ่ายครับพี่เลี้ยงคนเดิมครับก็ใช้มือฟาดไปที่หลังของลูกชายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผู้ปกครองกล่าวต่อว่าเหตุการณ์ทั้งหมดตนมองว่าหากลูกของตัวเองดื้อหรือทำผิดแล้วจะมีการลงโทษเนี่ยก็ไม่ว่ากันใช่ไหมแต่ไม่ควรจะรุนแรงถึง ไม่ควรจะรุนแรงกับเด็กถึงขนาดนี้นะครับคนเป็นแม่เนี่ยเมื่อเห็นแบบนี้ยอมรับว่าโกรธและก็รับไม่ได้หลังจากที่ ตั้งหลังจากนั้นนะครับก็ตั้งใจว่าจะพาลูกและหลานสามคนที่เรียนอยู่ในโรงเรียนเนี้ยย้ายออกทั้งหมดนะครับและตั้งแต่ทราบเรื่องก็ไม่ได้ส่งลูกชายไปโรงเรียนอีกเลยและยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ ด้านพล ด้านพลตำรวจตรีไพศาลวัดวงศ์วัชระมงคลครับผู้บังคับการตำรวจภูธรนนทบุรีครับได้เรียกประชุมชุดทำงานคลี่คลายคดีและมีสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนครับสชนะและตัวแทนจากคุรุสภาครับเข้าร่วมรับฟังความคืบหน้าในคดีนี้ด้วยครับซึ่งหลังจากประชุมนานกว่าสองชั่วโมงครับพลตำรวจตรีไพศาลเปิดเผยว่าขณะนี้สรุป เหตุการณ์ครูและพี่เลี้ยงทำร้ายเด็ก ในโรงเรียนเนี้ยชั้นอนุบาลหนึ่งเนี่ยเนอร์เซอรี่เนี่ย ได้กว่าห้าสิบเหตุการณ์นะครับ แต่มีนักเรียนที่ถูกกระทำอย่างชัดเจนสามสิบรายนะครับผมซึ่งในจำนวนนี้มีหลายคนที่ถูกกระทำซ้ำๆนะครับโดยแบ่งเป็นชั้นอนุบาลหนึ่งห้อง บี สองรายชั้นห้อง ซี สี่รายห้อง อี สิบสามรายโอ้โห ห้อง A B P คือเป็นห้องอาเซียน อีกห้าราย ขณะที่ ชั้นเนอร์เซอรี่เนี่ยห้อง A มีจำนวนหกราย โดยพบครูและพี่เลี้ยงที่ก่อเหตุเบื้องต้นมีทั้งหมด สิบเอ็ดคน โรงเรียน รับคนแบบแบบนี้มาตั้งสิบเอ็ดคน โอ้ตาย และก็ถูกดำเนินคดีจากสิบเอ็ดคนเนี่ยถูกดำเนินคดีไปแล้วสามคนนะครับเหลืออีกแปดคน ซึ่งขณะนี้ได้ออกหมายเรียกไปแล้วครับโดยแจ้งให้ เข้าพบพนักงานสอบสวนภายในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งหาก ผู้ก่อเหตุคนใดไม่มารับทราบข้อกล่าวหาและ ก็คงจะออกหมายเรียกครั้งที่สองครับและหากยังไม่มาอีกก็คงต้องขอ อำนาจศาลนะครับออกหมายจับตามขั้นตามขั้นตอนครับซึ่งความผิดจะเข้าข่ายข้อหาทำร้ายร่างกายทารุณกรรมและกักขังหน่วงเหนี่ยวนะครับขณะที่เมื่อวานนี้ครับเจ้าหน้าที่คุรุสภาครับได้เข้าแจ้งความเอาผิดกับผู้อำนวยการโรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์นะครับตามพรบทำไมอ่านข่าวแล้วขำ ตามพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาส่วนใน ส่วนทางในจำนวนผู้ก่อเหตุสิบเอ็ดคนนั้นน่ะจะมีครูสามคนที่ ครุสภาเตรียมเอาผิดตามพรบระเบียบข้าราชการครูด้วยเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้ส่วนการตรวจสอบเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดของโรงเรียนพลตำรวจตรีไพศาลเปิดเผยว่า ได้ตรวจสอบเกือบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแต่สามารถตรวจสอบย้อนหลังไปถึง ได้แค่วันที่สิบหกกันยาเท่านั้นเท่านั้นเองนะครับเพราะทางโรงเรียนเพิ่งจะ ติดตั้งกล้องวงจรปิดในวันดังกล่าวนะครับอาจจึงอาจระบุ ไม่ได้นะครับว่าเออหลังจากก่อนก่อนหน้านี้ มีใครทำร้ายใครบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วถ้าโดยส่วนตัวผมว่า ต้องมีแน่นอนเลยนะครับผมนะก็ ต้องดูกันอีกทีนึงกันว่าคดีนี้คนร้ายจะมีกี่คนและก็จะได้รับโทษกี่คนกันนะครับ